ทางนี้เบิดแล้ว
โอ้ไข่ ตกลงล่างกับมี <laughs> ยายอยู่ทั้งเราสวนหลังบ้านครับ ได้ลาบได้ก้อยอยู่เนี่ยเที่ยงเลยพี่น้องบึ้ง ว้า พี่น้องขึ้นไหม อืมเบิ่งดูพี่น้องดู กอเดียวไหม เนี่ยพี่น้องกอเดียวพี่น้องไปเก็บเมื่อกี้นี่ นี่ครับเอาปูแป้นตัวที่เขาหาได้นี่พี่น้อง ไป ย่ำกินกันครับ ไปเบิ่งวิธีการย่ำเขาก็สิไปล้างน้ำสะอาดสะอาดอยู่บ้านเขาออกอีกรอบนึงครับผม เดี๋ยวเขาจังสิไป ซ้ำ <laughs> ซ้ำกันซ้ำกัน
น้ำคุณครับ
น้ำคุณน้ำคุณนี่สีขาว
น้ำคุณเป็นสีขาว เอาเบื้องบ่
เบิ่งพูดอ่ะ พี่น้องเลย <laughs> โจ้งเปิดพี่น้องกุ้งเลย กุ้งฝอยกุ้งฝอยกุ้งขาวบ้านเขาเลยพี่น้องนี่ สุดยอดเลย นี่ได้แล้วนี่สองโลกว่าสินี่สามโลตัวนี่
อีกบาทหนึ่ง
แม่นบ่
อีกบาทหนึ่งเดี๋ยวซ้ำแยกมาก่อน ฟันแบงซับ
นี่ครับนอมเที่ยง เอาสูงสูงก็นั่นจังน้อยก็ได้เออนั่นละ หักไปปลายมันเลือดดึงเพื่อนเลย สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันที่เก่าครับกับทั้งชาแนลฮอคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดบ่ได้พ้อกันมาสิบกว่ามื้อเลยพี่น้อง อ่ายากน้ำ เปิดร้านขายข้าวมันไก่เนาะพี่น้องเนาะก็เลยยากครับโดนกังยีพ้อกันฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กันคือเก่าครับผมมื้อนี้ว่าที่พากันไป มาหาหน่อไม้ไป แกงสวยครับ มานำกัน สามพันครับผม สี่พัน ครับพันแบ่งพันจับ
เดี๋ยว ครับ
<laughs> พ้อกันคือเก่าครับเดี๋ยวเขาสิไปหมุนป้าหน่อไม้มื้อนี้ครับ
ทีมงานเก่า
เพื่อนพันแซมกำลังย่างมาแล้วพันแซมก็มาครับผมมาสี่มากันสี่คนครับผมทีมงานเก่าเขาคือเก่าไปพี่น้องไปลุยปลาหน่อไม้นำกันครับ หน่อไม้กับเบิ้นกับบ่ได้เป็นปลาไงได้พี่น้องหาน้ำคลองน้ำหยังไปนี่แหละว่า พอได้ไปแกงสวยครับโอ้
เฮีย ทำงานคนละ
เจอเจอแล้วพี่น้องสองหน่อแล้วนี่เป็นแปลนเลยเอา ครับครับพันแบง
ฟันแบงซับ
นี่ครับหน่อมันเที่ยง เอาสูงสูงก็นั่นจังน้อยก็ได้เออนั่นละ หักไปปลายมันเลือดดึงเพื่อนเลย นะ นี่พี่น้องอีกนอนนึงครับ หากินง่ายอยู่พี่น้องยามนี่ เขาบ่เอาไปหลายดอกไปเพราะได้แกงสวยครับ นี่ครับสองนอนแล้วนี่ <laughs> สองนอนยังไงครับนี่ไป ลุยต่อครับ พอ เฮ็ดยัง โอ้เฮ็ดเพิ่งขมตัวนี่ <laughs> นี่ครับพี่น้องเฮ็ดเพิ่งขม มันมีหมูติ โอ้อันนี้ว่านเขาพี่น้องเอ้ย เขาจนเขียวแล้วครับนี่ เพราะว่าเขาเจ้าสิว่าน ว่านว่าน้ำน้ำมามันสิบ่ทันน้ำครับเป็นว่าน เขาเขียวงามเบิดแล้วครับแถวนี้ บ้านเฮาเอิ้นว่าท่วม ท่วมไอ้หัวนกเจ้า จะเหนียงสิ
อืมฟังสิ
เฮ้ย ซับเอาไหม
ฟังกัน
เออเจ้าจูดไล่นกบ่
อืม
จูดกระโพกไล่นก คนนอนต่ำๆเนี่ยจังหน่อยพันแบ่งมันจัง
มันเป็นฮะเป็นต่อมันเนี่ย
เออต่อบ่
อืม
อืม
เป็นแหนงเป็นน้ำต่อว่ะ
แหนงคือน้ำต่อสิ บ่ได้เอามีดมาเนาะ ใส่เสียม เออ นั่นได้แล้วพี่น้อง นอนหนึ่งอีกแล้ว ตื่น <laughs> มันตื่น
งัว
มาตื่น เจ้าจูดกับพวกไร่นกพี่น้องเขาเจ้าวานเขา มีเห็ดติท่านแบ่ง
เขาบ่ถึงไหม
อู้ นอนนี่งามอยู่พี่น้อง
อืม
เห็นไหมโอ้เหี้ยพี่น้อง สุดยอดเลยนอนนี่ แจงคักกันให้ <laughs> เอา ไปเปลี่ยนทางใหม่พี่น้องไปบางคุณกับคนเจ้าหาเบิดได้ได้มาฟังพี่
แกงเมาเนาะนี่เด้อเดี๋ยวมันยังมาสับบอก
ท่านเจ็บว่ายินทั้งพี่นอนหนึ่งมาสั่น เห็นไงบ่
ไง
เห็นเห็นดิติ
เห็นอยู่นี่ดิเตรียมไงจังสิสับออกดี
เฮ้ย
นี่ดิ
อืม
ซองเบิ่ง เดี๋ยวไปทางนี้ให้หู้หน่อย
โอ้มีเสียวได้ไหม
เตรียมไม่ไงได้สับออกได้อยู่
โอ้ยพี่น้องนอนนี่ มัน อืมจุดกระโพกพี่น้องก็เจ้าจุดกระโพกไรนกประทัดครับ
ไรนก
ได้ เนี่ยฮันแบงนอนนี่ไงอยู่
เตรียมหน่อยแง่บ่ถึง สั่น ขาวบ่นอนน่ะ
ขาวบ่ขาวปานใดแต่ว่าก็ได้อยู่
มันฝนเนาะ
อืม จุดประทัดไล่นกพี่น้อง เจ้าว่านเขาแล้วนกมากินเขา
ฟังทั้งหมดบ่มีเลยติน้องใหม่
บ่ ขอนผุนบ่มี
ได้ละ
นี่นี่ เนาะ นี่นี่สอก เลยโอ้เพียพี่น้อง <laughs> สุดยอดเลย อ๋อโอ้นอนนี่คักเป็นไห้เลย เนื้อนี่มัน แท่งดินขึ้นมาใหม่ๆเนาะขาวเลยฮะ มีอีกบ่มันเจ็บ น้ำใสเถอะวะ มันจะโดดดีเถอะวะ เย็นเฟื่อยเถอะวะ นี่แหละพี่น้องหากินตามฟังตามหนองคลอง เราเราฟังไปนี่แหละพี่น้อง นี่ครับต้นก่อมันก่อใหญ่อยู่
แซมไปเอาลงนี่เหรอแซม
ก่อนั้นบุมีเลยดิ
ตอนนั้นได้ยินหน่อยๆนึง ลูกน้อง นี่แหละมึงเฮ็ดเพิ่งเกิดอยู่นี่แหละ
เออเพราะพวกไอ้เขมรมักหาเปิดเพลงเปิดหนังเล่นนี่น้ำหอมใหม่
เย็นดีไว้ฟัง
มันเล่นน้ำหอมไผ่น้ำไหล อ๋อทำนี่ก็พอแกงสวยแล้วพี่น้องเนี่ย นี่นะครับไอ้ท่านี่แหละ
ไปป้าได้กับห้อยไปเขาสับใหม่ๆอยู่
เขาไปฮอดมิแต่
เออสวย
ไม่ต้องให้คนเอานะ เอาไปปอกแกงเขา
แค้นผมหวดนั่นพุ่นน่ะ เจียวอาจัดการ
อืม บอกแต่คนอื่นดิ
มาแค้น มาแค้นสวบนิ้วมันมา
ฮะ
มาแค้นสวบนิ้วมันมาทำ
เอามึงมาฟันฉันกูจะไปดังไฟเอา
เอาสิไปเอาบักเงาะอยู่พุ่นมาสู่หมู่กินสิไปเฮียนสิไปเอาเขามาอั่น
ฟันก่อน อยู่ใส่
สิไปเอาเขามาขัว สิขัวเขาเข้าไปเขาสิว่าว่าขัวเขาเขา
เขาก็ว่าอยู่แล้วเนาะ
ขัวเขาขัว ขัวขัวไปไว้ถ้ากิน
กูจะไปซื้อเนี่ยมาต้มแล้วก็เอาใส่ถุงใส่เข้าตู้เย็น
สิขัวเขาขัวไว้
ยายแจงโทรมาหาว่าหยุดทำไมเป็นอะไรเท่านั้นเลยโทรมาหายายแจงยายตั๊กทำไมถึง
น่าใช่ไว้จังซี่ล่ะจะเห็นเขาผากเอาผากเอาดีกว่าเราเอาเอาตอนที่นี่เลยเราไปผาก ผากเอาเองแหม ตัดต่อใส่
ภาคมันอันแต่ตัวอยู่มันต้องเฮ็ด
ย่องสมุนไพร
โอ้โห
อีหยังบุพญาศักดิ์ว่ามันมันเฮ็ดในโทรศัพท์บ่ได้
อืม
เจ้าเฮ็ดได้บ่ไอ้ศักดิ์
เขาตัดใส่ iPhone นี่ล่ะค่ะเขาก็ตัดใส่ iPhone นี่ล่ะ
ไอ้โฟนหยังพญาศักดิ์
ตัดใส่โฟนตัดใส่โทรศัพท์นี่ล่ะเว้าเว้าผิด
เอาโฟนแล้วบ่มี
ช่วงนี้เสียวดนตรีไทย ช่วงปอก
ถ้าเป็นโทรศัพท์จั่งซี้ iPhone ก็สิ รุ่นห้าร้อยสิบสองกิก
อืม
เราจั่งสิเก็บได้ของเรา
โอ้แกงแล้วพี่น้อง จะแซ่บบ่บาดเนี่ย ตำเคียงตำหยังใส่เรียบร้อย รอน้ำเดือดอย่างเดียวครับ ผมใส่ข้าวโพดด้วยพี่น้องเนี่ย ใส่ข้าวโพดพร้อมครับ นั่งลงเรียงเลยข้าวโพด
ปูหนีบ
แซ่บเป็นให้เด้อพี่น้องลองไปแกงเบิ่งครับใส่ข้าวโพด
ปูหนีบปาก เดี๋ยวเอามาหนีบกัน เดี๋ยวเอาลงตารางก่อนนี่เดี๋ยวกูจัดทำให้
เดี๋ยวนะชิมมันก่อน
ฮะ
อาดขมลำเลยแซ่บคักว่ะ
เนี่ย
โอ้หอน
ปรุงว่าบัดนี้จะอุ้ย ปรุง
ปรุงเลยปรุงเลยแซ่บแล้ว
ปรุงอันผักขามันสิไอ้ตายสี
โอเคแล้ว แซ่บครับพี่น้องบัดนี้มากินน้ำกันครับ อ๋อพี่น้องได้เวลากินแล้วเทลงถาดพระเขาคือเขาครับเตรียมเพีย
อืม
เต็มถาดเลยครับ นี่ครับแกงหน่อไม้
บุคลากรเยอะมาก
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ <laughs> เพื่อนพันแซมกับพันเสียบนำแล้ว
อืม
ใจอิ่มเหรอเนี่ย
<laughs>
อ่ะเยอะ
มาเด้อบาดที่
ครับซุ้มกันคือเก่าพี่น้อง
ยับเออภาษาเกาหลีไม่หอม
นี่ครับ เต็มมงเลยครับ นี่ซุ้มกันคือเก่าพี่น้อง แกงหน่อไม้
อ๋อบ่มีเห็ดเตะ
นะครับโดนๆจังพ้อกันคือเก่าครับพี่น้องบ่ใครได้ลงคลิปเนาะก็จังใดก็คิดฮอด เอฟ ซี เก่าฝากติดตามคือเก่าครับผมอาจจะมี ลงไปน้อยหน่อยน้อยหน่อยนึงนะครับคลิปนะครับบ่ใครได้ลงครับผมเพราะว่า
เอาไก่เหรอ เดี๋ยวยายเอาไก่ให้เอานี้ไปก่อน
จังใดก็คิดฮอด เอฟ ซี เก่าฝากเป็นกำลังใจกันไปตลอดครับผมกดไลค์กดแชร์กันไปยาวๆคือเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องพากันไปหาหน่อไม้มากินสวยครับเนี่ย นี่นี่นะครับกินแบบบ้านๆเฮาคือเก่าครับผมซุ่มกันคือเก่าครับฝากไว้คือเก่าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับผมเจอกันใหม่
เออแล้วมา ยิกแกแล้วนางผีทั้งขางของกูเป็นได้ไดบัว
อีพีหน้าครับ
บัวกูบ่แซ่บ